เดี๋ยวมานั่งร้องไห้ร้องห่ม ผมไม่ลงได้แล้ว หลับตานะคิดถึงลูกแล้วนะคิดถึงลูกนะคิดถึงลูกนะคิดถึงลูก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 นะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติติเตติเตอนัตโตอนัตโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติติเตติเตอนัตโตอนัตโตกายสันติพระเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรนะลูกมึงนะลูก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 ที่เคยแท้งมานะขอให้ลงมาจับร่างแม่นะอมจงมาอมลงมาอมจงมาอมลงมาอมจงมาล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 งมาจับร่างแม่ได้ลงมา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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติติเตติเตอนัยโตลงมาลงมาไอ้หนูลงมาลงมาลงมาไอ้หนูลงมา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 เออลงมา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 เออลงมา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 อย่าไปเกิดหรือยัง อยากไปไหมหนู อยากไปเกิดหรือยัง ฮะแม่ทำบุญให้บ่อยไหม ให้บ่อยนะเอาน้ำแดงหน่อยไหม เอาหน่อยไหมน้ำแดง เอาเปล่า เอาหน่อยนะน้ำแดงที่เป็นขวดอยู่ไหน
นั่นจ้ะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ เอาน้ำแดง กินก่อนไป นิจานิจากายเยกายเยเจโตกินน้ำแดงก่อนไปเกิดซะเอามึง กินโอ้โหเอากินไปกินไปเออกินให้หมดโอ้เอาแสดงว่าอยากหิวปกติน้ำแดงเย็นๆเนี่ยน้ำแดงไม่เย็นเนี่ยยังไงแม่งคนที่กินอืดไปดูดิ ด้วยความหิวของเด็กนะ เห็นป่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าน้ำแดงเนี่ยผมทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะ โอ้มีความสุข หมดขวดเห็นป่ะเห็นป่ะดูการกินเนี่ย โอ้เอาเอาเออเอาเอาเอาทำไมแม่ไม่ค่อยทำให้กินหรือไง เอาอีกเปล่ามีขวดเอาหน่อยไหมเอาสักนิดไหม เอาหน่อยป่ะเอาหน่อยนะแสดงว่าแม่ไม่ค่อยทำให้แดกเลยดูทรงแล้วเนี่ย เอ้ย เด็กชอบกินน้ำแดงกันนะโอ้มันมาดูเลยนะเอามาดูได้ดูได้นะไม่เป็นไรไม่ห่วง ดูได้ของจริงก็คือของจริงอ่ะกินได้อีกเอากิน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 โอ้เอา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 มึงโอ้น้ำแดงโอ้ดูการกินดินะ แค่ขนาดคนกินธรรมดาได้ยังแก๊สเลย ดูดิ โอ้เอากิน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  ดูดไม่ปล่อยเลยเอากิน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 เข้าไปกินเข้าไปเออเอาเอาเอาจะได้ไปเกิดสักทีหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดโศกแล้วเอา
ไม่หายใจเลย
ดูการกินดูการกิน โอ้เอาเอาเอา
โอ้แสดงไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลยไม่ได้ให้หรอก
เราธรรมดานี่สะดุดเลยเนี่ย
โอ้อร่อยอร่อยเอากินกินกิน โอ้ดูดูดสั่นเลยเป็นไงโอ้โหดีใจดีใจเอา โอ้เอากินกินเข้าไปหนูกิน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 โอ้ โหเอา โอ้เอาโอ้โหดูการกินครับน้ำแดงครับโอ้โหเอา ขวดขนาดกูกินอย่างนี้กูยังจุกเลยฮะโอ้เป็นไงสุดยอดชื่นใจไหมชื่นใจชอบโอ้ยเอาไอ้หนู โอ้ยเอา มา อย่าไปเกิดหรือยังตอนนี้ อย่าไปเกิดไหมโอ้ตายแล้วพ่อมาด้วยปะเนี่ย ไม่ใช่พ่อเขาหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่พ่อหรอก
อืม
แหมอย่าไปเกิดนะโกรธแม่เปล่า โกรธว่าจะร้องอะไรก็ร้องออกมาเลยนะ ปล่อยให้เต็มที่รู้ป่ะวันนี้ได้ไปเกิดแล้วไงนะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นหญิงหรือเปล่าเป็นชายใช่ไหม เป็นชายหรือเป็นหญิง เป็นหญิงเป็นชาย จะไปแล้วนะ ไปชัวร์นะ ไม่ตามแม่แล้วนะ ไม่เอาแล้วนะกลับแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ เอาไม่ตามแม่แล้วไม่ใช่ลูกเองใช่ไหมไอ้หนู เอาไปเดี๋ยวโดนด่าใช่ไหม คิดถึงบุญมาแล้วกันคิวเยอะไม่อยากคุยมากกินน้ำแดงพอนะคิดถึงบุญที่ครั้งเคยทำที่ยังเป็นมนุษย์นะเอ้ยไม่ได้เป็นมนุษย์ด้วยไอ้เหี้ยตายก่อนนะ เคยเป็นมนุษย์ในอดีตชาติแล้วกันนะคิดถึงบุญกุศลที่ยังเคยเป็นมนุษย์ในอดีตชาตินะคิดถึงบุญที่แม่มันทำให้นะคิดถึงกุศลเข้าไว้นะถ้าเกิดว่าถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชเข้าใจไหมนะ รับพรนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรแม่เองเลยนะเดี๋ยวจะมีบริวารข้ามารับนะจงไปกับบริวารข้าเข้าใจนะ แล้วไปกับเขานะไปกับเขาอย่าดื้อนะไปเกิดได้ซะนะไปเกิดนะหมดเวรหมดกรรมไปแล้วนะบริวารข้าจงมารับดวงวิญญาณเด็กดวงนี้นะไปซะนะไป ปล่อยไปอย่าไปแตะเนาะปล่อยเลย งง รู้ป่ะกินน้ำแดงไปกี่ขวดดูดิ ไม่รู้เลยว่ากินน้ำแดงไปกี่ขวด นี่เอาไปทิ้งด้วยนี่เก็บไว้ เอาไป ของลูกมึงกินครั้งสุดท้ายที่ลึกเลย เอาไปเกิดไป ยังไงต้องมาดูว่าอาการแต่ว่ามันน่าจะดีขึ้นน่าจะ